ต้องบอกว่าล่าสุดค่ะทางด้านของน้องเวฟนะคะคู่รักต่างวัยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่โชครถแห่เนี่ยเจอกระแสดราม่าเมียค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งจะเกิดแบบเรื่องราวดราม่าเพราะว่าบอลเชิญยิ้มเนี่ยมีการแตกหักกับโชครถแห่ค่ะเพราะว่ามีการออกมาประกาศว่าไม่รับงานคู่กันละโดยทางด้านของบอลเชิญยิ้มเนี่ยแล้วก็โชคไทรถแห่นะคะก็มีการตอบโต้กันไปมาอย่างดุเดือดชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครค่ะก็เลยกลายเป็นดราม่าประเด็นร้อนแรงขึ้นมาหลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเหมือนกันนะคะทีนี้ค่ะในเวลาต่อมาเนี่ยโชครถแห่แล้วก็บอลเชิญยิ้มเขาก็เลยออกมาเคลียร์ใจเผชิญหน้ากันครั้งแรกในรายการโหนกระแสค่ะหลังจากจบรายการปุ๊บโชครถแห่เนี่ยเขาก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าหลังจบรายการโหนกระแสเราสองคนได้กลับมาคิดทบทวนถึงความผิดพลาดที่ทำลงไปและเสียใจจริงๆโดยเฉพาะนัดที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยและไปฉีกหน้าพี่บอลทำให้พี่บอลเสียใจทั้งๆที่พี่บอลเนี่ยก็ช่วยเหลือสนับสนุนกันมาตลอดถ้าย้อนเวลากลับไปได้พวกเราจะเข้าไปขอโทษพี่ที่ผิดสคริปต์เรื่องราวคงไม่บานปลายแบบนี้พวกเราจะเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบนี้เป็นคติสอนใจและไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกส่วนงานคู่ที่รับไว้เนี่ยจะกลับไปเล่นให้ครบตามสัญญาขอโทษเจ้าภาพทุกท่านแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับเขาก็ออกมาโพสต์เรื่องราวขอโทษขอโพยกันไปคุณผู้ชมจนล่าสุดค่ะต้องบอกว่า คนดังในโลกโซเชียลหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีเลยค่ะน้องเวฟพี่พรคู่รักต่างวัยน้องเวฟเองเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่โชครถแห่เขาเจอกระแสดราม่าเรื่องของเมียนี่แหละค่ะงานนี้นะคะน้องเวฟเนี่ยก็ออกมาโพสต์ระบุข้อความเหมือนกันบอกว่าเมียผมก็ดูคิวงานให้นะครับแต่ไม่เป็นแบบนี้ถ้าเมียผมเป็นแบบนี้นะผมจะผูกคอใต้ต้นถั่วงอกท่ามกลางชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ดังกล่าวค่ะแน่นอนค่ะว่าเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าพี่พร เก็บงุบเก็บงิบจัดการทุกอย่างให้น้องแบบให้น้องเวฟแบบนี้หรือเปล่านะหรือว่าห้ามน้องเวฟทำนั่นทำนี่แบบนี้หรือเปล่าพี่พรค่ะอันนี้ก็ต้องดูแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม